รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับทีเด็ดบอลเต็งนะครับ วันนี้วันที่1ครับพฤศจิกายน 2564นะครับวันนี้อาเหมาก็คัดบอลนะครับมาให้อยู่2คู่นะครับ คู่แรกครับเป็นบอลนะครับโปรตุเกสนะครับระหว่างครับบาก้านะครับกับปอร์ติโมเนเซ่นะครับเตะเวลานะครับ ตี 2ตรงนะครับนะ คู่ที่2ครับอิสตันบูลนะครับกับ อาดาน่านะครับนะครับ วันนี้นะครับอาเหมานะครับจะนะครับ ให้คู่แรกนะครับนะคู่แรกนี่จะเป็นราคานะครับคู่ที่2นะครับ จะเป็นนะครับ under นะครับหรือว่าสูงต่ำนะครับนะครับวันนี้วันที่1แล้วนะครับทุกท่านนะครับใครมีหวยเด็ดๆนะครับนะ คอมเมนต์ใต้คลิปอาเหมาได้นะครับทุกท่านนะ อ่ะมาดูนะครับคู่แรกครับ เมื่อวานนะครับอาเหมาไม่ได้อัดคลิปเลยนะครับนะไม่ค่อยดีนะจริงๆนะครับนะ เสียงก็ ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับนะ อ่ะมาดูคู่แรกครับ คู่แรกนะครับ บาก้าครับพบกับ <coughs> ปอร์ติโมเนเซ่ครับ ท่านสังเกตไหมครับนะอันดับ5นะครับนะกับอันดับ6ทำไมวันนี้บาก้าทำไมมาถึงมาต่อเยอะจังนะครับถือว่าต่อเยอะเลยนะครับลูกหนึ่ง นะครับเยอะมากนะครับนะ อ่ะไปดูสถิติกันหน่อยนะครับนะ สถิตินะครับ5นัดล่าสุดนะครับนะที่เจอกันนะครับนะ ส่วนใหญ่นะครับก็เป็นนะครับ ทางบาก้านะครับนะที่ชนะนะครับชนะไป3เสมอ2นะครับที่เจอกันนะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของบาก้านะครับนัดแรกครับเล่นในบ้านเสมอครับ 0-0 นะครับ นัดที่2กับนัดที่3นัดที่4นี่ไปเยือนนะครับ3นัดเลยนะครับชนะรวดนะครับ นัดที่5เล่นในบ้านครับเสมอไปครับ 2-2 นะครับ มาดูครับเกมในบ้านนะครับ5นัดล่าสุดนะครับ นัดแรกกับนัด2เสมอไปครับนัด3นัด4ชนะ2นัดครับนัดที่5เสมอครับ5นัดล่าสุดนะครับในบ้านนะครับชนะ2เสมอ3ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของปอร์ติโมเนเซ่นะครับนัดแรกครับเล่นในบ้านนะครับแพ้ไปนะครับ 2-0 นะครับนัดที่2นะครับนะ ไปเยือนเสมอ 2-2 นะครับนัดที่3ไปเยือนชนะ 1-0 นัดที่4เล่นในบ้านนะครับ เสมอ 0-0 นัดที่5เล่นในบ้านชนะ 2-1 ครับ5นัดล่าสุดชนะ2เสมอ2แพ้1เกมครับ มาดูครับเกมเยือนนะครับ5นัดล่าสุดนะครับนัดแรกเสมอ 2-2 นัดที่2ชนะ 1-0 นัด3เสมอ 1-1 นัด4นัด5ชนะนะครับ2นัดเลยครับ เกมเยือน5นัดนะครับชนะ3เสมอ2ครับนะ ผลงานเกมเยือนก็ดีครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับนะ แต่ ทำไมวันนี้บาก้ามาต่อครับถ้าเราดูจากนะครับสถิตินะครับ เหมือนนะครับ นะเหมือนบอลแพ้ทางนะครับนะ นะครับเอาดูตารางคะแนนนะครับเห็นไหมครับนะ บราก้าอยู่อันดับ5นะครับแข่งแล้วอัพ9นัดครับชนะ4เสมอ4แพ้1ครับมีอยู่16คะแนนครับส่วนปอร์ติโมเนเซ่นะครับอยู่อันดับ6นะครับ แข่ง9นัดเท่ากันชนะ4นัดเท่ากันเสมอ2นะครับแต่แพ้เยอะกว่าครับแพ้ไป3นัดนะครับมีอยู่14คะแนนนะครับ อ่ะมาดูนะครับ ในบ้านของบราก้านะครับ4นัดนะครับ4นะครับแข่งไป4นัดนะครับ ชนะ1เสมอ2แพ้1เกมนะครับทุกท่านนะ สำหรับบราก้าครับ นะครับ ส่วนปอร์ติโมริเซ่นะครับนะเกมเยือนนะครับ เกมเยือนนะครับแข่ง4นัดนะครับชนะ3เลยนะครับทุกท่านเห็นไหม เสมอ1มีอยู่10คะแนนนะครับเกมเยือนนะครับถือว่าดีเลยนะครับนะ ดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคป นะครับ rate แรกครับเปิดมา1ลูกเลยนะครับนะครับเจ้าบ้านอยู่ที่ 0.87 นะครับส่วนเยือนอยู่ที่ 1.03 นะครับ rate ที่2นะครับคงที่เลยนะครับราคา1ลูกแต่น้ำเจ้าบ้านกลับไหลลงอีก อยู่ที่ 0.85 นะครับส่วนเยือนไหลขึ้นนะครับอยู่ที่ 1.05 นะครับนะ ราคา1ลูกครับ rate ราคาเวอร์ครับน้อยไปหน่อยครับเหมามองครับ2ลูกนะครับนะ ถ้า3ลูกขึ้นไปนี่ถือว่าสวยเลยนะครับนะ แต่นะครับ เจ้าบ้านน้ำอย่างนี้ครับ คู่นี้นะครับต้องเชียร์เจ้าบ้านนะครับทุกท่านนะ สำหรับคู่แรกนะครับราคานะครับหน้า YouTube นะครับนะครับคู่แรกนะครับให้เล่นเจ้าบ้านนะครับ มาดูคู่ที่2นะครับคู่ที่2อิสตันบูลครับกับ อาดาน่านะโอ้โหนะครับนะ มาครับดูสถิติกันสักหน่อยนะครับนะ โอ้โห สถิตินะครับสี่นัดล่าสุดที่เจอกันครับไม่น่าดูเท่าไหร่ครับนะทุกท่านเห็นไหมครับ โอ้โหปี18 14 13นะครับโอ้โหไม่ต้องไปดูนะครับนะครับ มาข้างล่างครับ มาดูครับสถิตินะครับ5นัดล่าสุดนะครับนะครับคู่ที่2นะครับอาเหมาได้บอกแล้วครับทุกท่านนะ จะให้นะครับสูงต่ำนะครับนะหรือ under over นะครับนะ อยู่ที่นะครับนะว่าสถิตินะครับจะเล่นสูงแรกหรือจะเล่นเต็มเกมนะครับนะ แต่ถ้าเราดูนะครับเห็นไหมครับ สูงแรก โอ้โหสูงครับ5นัดรวดเลยนะครับนะ สูงหมดเลยครับ5นัดแล้วครับนะ แล้วก็เต็มเกมล่ะ โอ้โหเต็มเกมก็ สูงนะครับ5นัดรวดเหมือนกัน นะครับนะสำหรับอิตันบูนะครับนะ มาดูครับ ดูทีมเยือนสักหน่อยครับนะ ฮานาล่าสุดครับ ทีมเยือนก็นะครับอย่างอาดาน่านะครับนะ โอ้โห แป๊บนึงครับทุกท่านนะโอ้โหอับเบลเลอร์เลยนะครับปากกา นะครับ ก็เรทแรกนะครับสูงก็มานะทุกท่านเห็นไหมครับ สูงแรกนี่ครับยิง1เม็ด1เม็ดตลอดเลยนะครับนะตลอดเลยนะ เต็มเกมล่ะ มีสูงนะครับ3รอบนะครับ3เกมนะครับแล้วก็ต่ำ3เกมนะครับต่ำ3เกม นะครับถือว่าคู่นี้นะครับนะบอกแนะนำครับน่าจะเล่นสูงนะครับนะเดี๋ยวไป ดูนะครับเช็คราคาหน้าเว็บกันสักหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ นะครับ คู่ที่2ครับนะดูนะครับราคาเวอร์ สูงแรกนะครับแต่นะครับอาเหมาแนะนำครับทุกท่านเลยนะครับ นะครับ คู่ที่2นะครับอาเหมาจะให้นะครับ สูงเต็มเกมนะครับนะสูงเต็มเกมไปเลยครับ2ลูกครึ่งควบ3นะครับนะสูงเต็มเกมนะครับ แล้วก็ให้สูงแรก นะแต่อาเหมาแนะนำครับรอให้บอลเตะไปก่อนนะ ให้มันลงสักราคาครึ่งควบลูกนะครับนะครับอาเหมาจะให้เล่นราคานี้นะครับราคาครึ่งควบลูกนะครับนะ สูงแรกนะครับ ให้เล่นราคานี้ครับทุกท่านนะครับให้เล่นสูงแรก แล้วก็สูงเต็มเกมนะครับนะ สูงเต็มเกมนะครับเอาเหมาแนะนำนะครับ นะครับเอานี่ดีกว่านะครับ2ลูกครึ่งนะครับ สูง2ลูกครึ่งพอ นะครับนะสูงแรกแล้วก็สูงเต็มเกมนะครับนะ สรุปครับ คู่แรกครับเชียร์ไปที่นะครับ สปอร์ติ้งบาก้านะครับ ที่ราคานะครับ1ลูกนะครับนะ แล้วก็นะครับนะสูงแรกนะครับนะ ให้บอลเตะไปก่อนนะครับให้ราคามาลงสักครึ่งคุ้มลูกนะครับค่อยกดนะครับคู่ที่2ไม่ใช่นะครับ คู่ที่2นะครับนะให้เล่นสูงแรกสูงเต็มเกมนะครับทุกท่านนะสำหรับวันที่1นะครับนะครับใครชอบนะครับนะ ใครชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับทุกท่านนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปอาเหมาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ๆที่เด็ดโดนจากอาเหมานะครับนะครับอ้าวลืมเลยนะครับทุกท่าน โอ้โหลืมได้ไงนะครับเมื่อคืนนะครับอาเหมา นะครับเอาดูบอล VIP ก่อน กินกันไปนะครับสำหรับบอล VIP นะครับส่วนสเต็ปล่ะ โอ้โหเรียบร้อยครับตื่นเช้ามารับทรัพย์กันไปครับสเต็ป4แตกกินเต็มนะครับแตกกินเต็มนะครับนะ ใครอยากได้นะครับแบบนี้นะครับนะ อยาก นะครับอยากเข้ากลุ่มนะครับอยากได้ทีเด็ดแบบนี้นะครับทัก ID ไลน์ส่วนตัวมาหาเหมาครับ AHMAO99 นะครับรายละเอียดอยู่ด้านล่าง ใต้คลิปนะครับนะครับบอกเลยนะครับในกลุ่มของเหมาครับนะ ได้มากกว่าเสียแน่นอนนะครับนะ วันนี้นะครับอาเหมาต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ